มาแล้วครับขบวน 532 นะครับ วันนี้ได้ QSY 5201 นะครับ คันแรกของรุ่นเลยนะครับ ทำขบวนมานะครับวันนี้ จากสำราญนะครับ มาบ้านหันนี่ใช้เวลาประมาณ 65 นาทีนะครับ ออกสำราญนี่ 4 โมงครึ่งนะครับ มาถึงบ้านหันนี่ 5 โมงครึ่งนะครับ ประมาณ 65 นาทีนะครับ ขอรอเปิดหวีดทักทายนะครับ วันนี้มีแต่ขบวน 532 ขบวนเดียวนะครับตอง 5 ก็ไม่มีนะครับ 559 ก็ไม่มีนะครับ วันนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้มีนะครับเห็นว่าเพราะว่าเห็นออกแหลมฉบังมาตั้งแต่ช่วง 3 โมงเย็นแล้วนะครับขบวนตอง 5